ภาครัฐและเอกชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษเพื่อประสานการทำงานร่วมกัน นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าจังหวัดศรีสะเกษได้เปิดกว้างให้แต่ละเดือนมีเวทีกลางให้ทุกภาคส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชนตลอดจนภาคประชาชนได้ตั้งวงจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษและร่วมทานอาหารเช้าอย่างเป็นกันเอง โดยจะมีหน่วยราชการและภาคเอกชนสลับกันร่วมเป็นเจ้าภาพเพื่อให้เป็นเวทีกลางในการหารือแบบไม่เป็นทางการพร้อมประสานความร่วมมือในการทำงานขับเคลื่อนวาระจังหวัด1+10ที่รวดเร็วฉับไวและเกิดประโยชน์แก่ชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 22 อำเภอ 206 ตำบล ซึ่งครั้งนี้หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและกระทรวงพลังงานร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นภายในอาคารโดมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองตลอดจนข้าราชการองค์กรภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน ได้ร่วมนั่งโต๊ะจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษพร้อมทานอาหารเช้าอย่างเป็นกันเองและได้ร่วมปรึกษาหารือกันแบบเรียบง่ายแต่ได้แนวทางทำงานร่วมกันแบบเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษนำกันซึ่งเมื่อผู้บริหารได้พูดคุยกันมีการหารือกันแบบไม่เป็นทางการในเบื้องต้นแผนงานโครงการต่างๆย่อมที่จะบูรณาการเชื่อมโยงงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะใกล้เคียงกันสามารถจะทำงานร่วมกันได้ง่ายโดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ1+10สู่การทำงานเป็นทีมซึ่งในเดือนที่ผ่านมาชาวจังหวัดศรีสะเกษได้พร้อมใจการจัดกิจกรรมสำคัญยิ่งนั่นก็คือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567โอกาสนี้ได้มีการส่งมอบป้ายการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในเดือนกันยายนครั้งต่อไปโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นสักขีพยาน ซึ่งจะมีหน่วยงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังร่วมรับป้ายเป็นเจ้าภาพการจัดงานครั้งต่อไปพร้อมภาครัฐและเอกชนร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีด้วย วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพจิตรพัฒน์กล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน